ครับจนในช่วง เทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ยนะครับ เทศกาลสงกรานต์เนี่ยจริงๆเลยประเพณีของชาวทับมานะครับเราเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 นะครับถึงวันที่ 21 นะในชุมชนทั้งตำบลเนี่ยนะครับก็ จะ เล่น นะประเพณีนะครับ ของปีใหม่ไทยเรานี่แหละนะครับมาโดยตลอดและเป็นเวลาสืบสานมาเป็นตำนานเล่าขานกันมานานนะครับ ฉะนั้นเราก็มีโครงการนะที่ ได้จากการมีส่วนร่วม ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับกำหนดทิศทางมาคือเรื่อง ของโครงการจาก อนุรักษ์ประเพณีไทยๆก็เลยกำหนดโครงการขึ้นนะฮะโดยชื่อว่าโครงการลานสภาวัฒนธรรมสืบสานประเพณีท้องถิ่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้น ก็เริ่มนะครับจริงๆวันเริ่มเนี่ยวันประกวดพระทราย วันตบพระทรายนะครับสวยงามแล้ว มีการแข่งขัน นะครับประกวด ชาวบ้านก็มาเยอะเลยทั้ง 8-9 ชุมชนเรามี 8-9 ชุมชนจริงพระทรายเรามีเป็น 10นะฮะหมู่ทั้งสองพระทราย3พระทรายก็มีนะครับก็ มาตบมาแต่งนะฮะ ให้สวยงาม นะครับแล้วก็ประกวดมีกรรมการนะครับ ไปประเมินนะครับความเป็นไทยๆความเป็นประเพณีนะครับ แล้วก็มีรางวัลให้นะครับอันนี้ก็เชิญพี่น้องนะที่สนใจอยากจะ มาร่วมกิจกรรมนะตบพระทรายเนี่ยนะครับก็ที่วัดทับมานะวันที่19เนี่ยมาเริ่มกันเลยเอาทรายมานะครับครับอันนี้ ก็คือกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการอนุรักษ์นะครับแล้วก็ประชาชนได้สนใจมากนะครับ ดังนั้นในวันนั้นนะครับ วันที่20วันที่21เนี่ยนะครับ เราก็มีงาน ลานสภาวัฒนธรรม ฉะนั้นวันนั้นพระป่าหรือว่าที่วัดทับมาเนี่ยจะเป็นประเพณีวันไหล เช้าเนี่ยทำบุญตักบาตร นะครับ ตามประเพณีของวันไหล นะครับอีก ตามเวลาสักพักหนึ่งก็เรามีนะฮะ เรามีหลวงพ่อ นะครับหลวงพ่อขาวหลวงพ่อนี้เพิ่งเป็นอาจารย์เกจินะที่วัดนี่แหละได้ ในอดีตนะครับ ฉะนั้นชาวบ้านทับมาเนี่ยอดีตเคยแห่ครับเคยแห่หลวงพ่อไปตามชุมชน ตามพื้นที่ตามหมู่บ้านเพื่อให้พี่น้องชาวทับมาเนี่ยได้สักการะบูชา แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่มีความเจริญ รถสัญจรไปมาเยอะ นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สะดวกนะครับก็เลย ไปทำที่วัดช่วงเช้าประมาณสัก9 วันนาฬิกาแหละ9 โมงนั่นแหละนะครับส่งน้ำพระ แล้วก็รดน้ำส่งน้ำพระ รดน้ำผู้สูงอายุเป็นลำดับไปเลยวันนั้นคนหลายร้อยครับคนหลายร้อยในช่วงเช้านะครับวันที่21นะครับ พอช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ตามหมู่ต่างๆที่ทำกิจกรรมเนี่ยนะครับพอเย็นปุ๊บก็จะนำผ้าป่าสามัคคีวันสงกรานต์นั่นแหละนะครับมาทอด นะที่วัดทับมาพร้อมกัน หลังจากนั้นลานสภาวัฒนธรรมก็กำหนดการขึ้นต่อจากนั้นเลยครับเพื่อให้เรานั้นสนุกสนานกันเต็มที่นะครับก็ลานสภาวัฒนธรรมก็จะเริ่ม นะครับเริ่มในช่วงต่อจากการทอดผ้าป่าแห่ผ้าป่าสนุกสนานแล้วนะครับ อันนี้ครับต่อไปนะครับฉะนั้นในงานเนี่ยนะในงานเนี่ยเรามีการจะรวบรวมกองยาว ทุกหมู่นะครับ8 ชุมชนเนี่ยหลายลูกนะครับตีกระหึ่มเลยนะครับตีกระหึ่มเลยและพี่น้องประชาชนเนี่ยทำไมไหมครับเราทำมาหลายปีนะทำมาหลายปีแล้วจะสังเกตได้ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยสนใจเรื่องการแต่งกายไทยๆแต่งกายไทยๆนะครับแล้วก็สวยงามนะฮะสวยงามเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยนะครับทำให้ลูกหลานเยาวชนเนี่ยนะ ของทัพมาเราเนี่ย ได้เห็น นะ ได้เป็นแบบอย่างกับเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยนะครับ เพื่อแต่งกายไทยๆปีนี้เรากำหนดนะครับ ยุค รัชกาลที่7มั้ยอ๋อรัชกาลที่7นะก็ฝากพวกเรานะลอง รัชกาลที่7นี่รู้สึกก็จะมีหลายรูปแบบ ไทยๆนะมีอยู่หลายชุดนะครับ ก็เรียนพวกเรานะชาวทัพมา วันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งนะครับเป็นการขนบธรรมเนียมที่ เป็นวัฒนธรรมของเรานะครับคือเราสร้างทัพมา เราก็ คงประเพณีนะ ของเราไว้ที่เราเคยทำกันมานะต่อเราให้มันยั่งยืนไปเพราะมันเกิดความสวยงามเป็นต้นแบบนะกับลูกกับหลานเรานะครับให้เขาต่อเนื่องเรื่องอะไรก็ตามนะครับเป็นเรื่องที่มีความสามัคคีมีความเข้มแข็งและชาวบ้านสนใจเนี่ยครับเราท้องถิ่นเรายินดีที่จะตอบสนองท่านขอให้ท่านมามองให้เราเห็นว่า นะโอเควะเทศบาลจัด เปิดโอกาสนะให้พวกพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วเนี่ยนะและดูบดีเนี่ยนะครับดูบดีผมก็จะประเมินทุกปีนะครับประเมินทุกปีว่างานเนี้ย มันดี นะแล้วมันก็เป็นไทยๆด้วยนะครับครับก็เรียนว่านี่แหละหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเราก็จะมีมหรสพ มีรำวงย้อนยุคมีมหรสพมีการแสดง นะของบาสโลปคือเรามีอะไรดีๆนะวันนั้นมันจะออกมาที่นี่หมดแล้วครับ ออกมาที่นี่หมดนะครับภูมิปัญญาของเรานะครับมันจะออกมาที่นี่หมดฉะนั้นก็ฝาก นะพี่น้องชาวตำบลทับมานะ ขอเชิญชวนท่านออกมาร่วมกิจกรรมกันทั้งวันเลยเช้าทำบุญ สรงน้ำพระสรงน้ำหลวงพ่อ3 รูปสรงน้ำ หลวงพ่อเจ้าวาดเรื่อยไปจนถึงพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุนะครับก็จะมารวมกันที่นี่หมดนะครับรวมที่นี่หมดนะครับก็เย็นก็ต่อ ประปา พอหัวค่ำ นะครับพอสักทุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีพิธีเปิดอะไรกลานการนะแสดง อะไรหลายๆอย่างนะครับตามที่เรากำหนดไว้ครับก็ออกมาเหอะปีครั้งหนึ่งนะปีใหม่ไทยนี้แหละนะมาแสดงให้มันเป็นเอกลักษณ์ของชาวทับมากันแล้วกันนะอันนี้ก็คือวันเวลาดังกล่าวที่ผมได้ นำเรียนประชาสัมพันธ์และเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ วันนั้นก็เป็นวันของเราอีกวันหนึ่งแหละนะครับและเป็นวันสงกรานต์ด้วยเป็นวันที่คนรวมใจนะครับที่จะมา สักการะหลวงพ่อนะฮะมาแสดงถึง ความเป็นไทยๆอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมของบ้านเรานะครับที่หลังจากเราถวายพระป่าเสร็จนะครับก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับชมบูธนะฮะ บูธ สินค้าโอท็อป อาหารไทยๆจากกลุ่มองค์กร ในพื้นที่เรานี่แหละครับในพื้นที่นะครับจะมีอาหารอร่อยๆ นะครับ พวกแม่บ้านพวกกลุ่มองค์กรเนี่ยจะทำมานะให้เราได้ซื้อได้ชิมนะครับ ได้ชิมครับก็ นี่ก็คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งอาจจะมี เมื่อก่อนยังเคยมีแกงบอลนะ แกงบอลนะเมื่อก่อนก็มีลำตัด มีมโหรีไทย นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เรียนว่านั่นแหละเราไม่ได้มีทอดป่าพอหลังจากป่าเสร็จรอเวลาพิธีการบนเวที ช่วงนี้ท่านมาเดินชมนิทรรศการได้เลยนะครับที่กลุ่มที่เราสนับสนุน ทางใช้ทางวิชาการไปส่งเสริมบ้าง กลุ่มที่เราให้ทุนไปบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ละปีเราก็ช่วยเหลือตนเองจนยั่งยืนได้ก็นำของที่ในพื้นที่ที่มีนะทำมาจัดบูธออกให้พวกเราได้เดินชมกันครับ ท่านพี่น้อง ชาวธรรมาครับ หรือท่านพี่น้องทั่วไปในเขตจังหวัดระยองก็ตามนะครับ ที่ผมได้นำเรียน เชิญชวน นะไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับหรือกลุ่มบูธทั้งหลายหรือกลุ่มกิจกรรมทั้งหลายที่จะ มาอยู่ในบริเวณงานในวันนั้นนะครับก็ติดต่อสอบถามได้เพิ่มเติมได้นะครับ จากกองการศึกษานะครับของเทศบาลตำบลทับมานะครับในวันและเวลาราชการนะครับก็ หรือช่องทาง Facebook ของเทศบาลตำบลทับมานะเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลทับมา และช่องทางไลน์ข่าวสารของเทศบาลตำบลทับมานะหลายได้หลายช่องทาง หรือโทรศัพท์ตรงจากผู้ที่นำในพื้นที่เช่นนายกนะครับ หรือน้องๆที่ท่านมีเบอร์สายตรงเนี่ย ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ อันนี้ก็คือครับก็คือข้อมูลติดต่อ เพิ่มเติมได้เลยครับ